สวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามาถ่ายกันนอกสถานที่ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธพาซิโอกาญจนาภิเษกตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31สิงหาคมครับวันนี้เรามีรถคันหนึ่งเด็ดๆมานำเสนอให้คุณครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz G-Class ครับถ้าใครที่นึกไม่ออกว่ามันคือรถรุ่นอะไรย้อนกลับไปดูได้ครับพี่แจ๊ดชวนชื่นก็ขับครับลิซ่าก็ขับนะฮะสำหรับ Benz G-Class คันนี้คันนี้พิเศษอย่างไรเป็น UK Spec รุ่น 400D เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันมากนะฮะและเป็นรถที่หายากมากเพราะเป็น UK Spec ต้องฝั่ง config option ต่างๆเนี่ยนานกว่า 1 ปีกว่าจะได้ครอบครองครับแต่วันนี้เรามาจอดโชว์ให้สำหรับคนที่อยากจะได้และจ่ายแล้วเจอจ่ายจบได้สบายๆครับคันนี้เป็น Black Edition นะไฟหน้าเป็นสีดำตัวโคมไฟต่างๆเป็นสีดำกระจังหน้าเป็นดำหมดทุกอย่างที่เป็นโครเมียมเป็นดำหมดล้อนะฮะเป็นล้อแม็ก AMG นะครับตรงรุ่นต่างๆในว่าเป็นออปชั่นนะฮะด้านในเบาะเป็นดำแดง Manufacturer นะครับรุ่นท็อปสุดหลังคาซันรูฟเบาะหน้าเบาะหลังเป็นสีดำแดงนะฮะรวมถึงลายไม้ครบหมดนะครับรถคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานสภาพแบบคือเพิ่งมาสดๆร้อนๆมันคือรถใหม่ป้ายแดงอ่ะถ้าคุณอยากจะได้รถ Mercedes-Benz G-Class 1 คันนะฮะแล้วไม่ต้องรอเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนราคาที่เราเปิดครับ 12,559,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ดาว 30-40% ครับสามารถส่งมอบได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ warranty ซ่อมทั่วประเทศไทยครับเสียที่ไหนซ่อมที่นั่นครับและยังมีในเรื่องของการ service ต่างๆนะครับที่ดูแลคุณช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณครบหมดนะฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ 085-250-4444 ย้ำอีกหนึ่งรอบครับ 085-250-4444 Line Official Showroom @30_garagelife ครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อด่วนครับมีรถพร้อมส่งมอบเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับถ้าอยากได้เบนซ์ G-Class เฟี้ยวๆแบบนี้เลี้ยวมาที่300 Garage ไม่ต้องเสียเวลารอครับเจอจ่ายจบได้เลยครับ